ไลแคน LYKN ร่วมแสดงในขบวนพาเหรดนานาชาติยามค่ำคืนรับตรุษจีนของฮ่องกง งานสเกลยักษ์ประจำปี Cathay International Chinese New Year Night Parade จัดโดยการท่องเที่ยวฮ่องกงพร้อมการสนับสนุนหลักจากคาเท่ แคทไทยพร้อมแล้วที่จะกลับมาวาดลวดลายความอลังการในย่านจิมซาจุ่ยของฮ่องกง เป็นปีที่ ยี่สิบสาม ภายใต้ธีม Unfold a Year of Good Fortune เพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นของปีงู วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ยกทัพ ห้าสิบห้า ชุดการแสดงมาจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมผสมผสานเสน่ห์และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของฮ่องผ่านรถขบวนหลากหลายรูปแบบเพื่อสะท้อนบทบาทของฮ่องกงในฐานะเมืองหลวงแห่งการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยความน่าหลงใหลและเสน่ห์เฉพาะตัว ทัพการแสดงนานาชาติจาก สิบสี่ ประเทศบอยแบนด์ ไลแคน LYKN ตัวแทนประเทศไทยร่วมทัพความอลังการเป็นปีแรกสิ่งที่พิเศษก็คือเราจะได้ต้อนรับทีมศิลปินจากประเทศที่เพิ่งมาเข้าร่วมเป็นปีแรก ได้แก่ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา ออสเตรีย อินเดีย อินโดนีเซีย และประเทศไทย ซึ่งบางกลุ่มมีชื่อเสียงระดับโลก เช่น V U N B E A T A B L E Dance Group ผู้ชนะจาก America's Got Talent The Champion สองพันยี่สิบ กลุ่มกายกรรมจากออสเตรียและรองชนะเลิศจาก America's Got Talent สองพันสิบแปด อย่างซูคาโร่ รวมถึงกลุ่มนักเต้นที่คว้ารางวัล Golden Buzzer จากอินโดนีเซีย Got Talent สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ยังมีการแสดงจากกลุ่มศิลปินชาวจีนที่จะมาเติมเต็มความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างชาแอนซี่ Performing Art Troupe ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในงานพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของจีน ครั้งที่ สิบสี่ ผู้ชมยังจะได้ชมการแสดงของ LYKN บอยแบนด์ไทยผู้ชนะจากรายการแข่งขัน Project Alpha ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี การแสดงของพวกเขาผสมผสานเพลงป๊อปสมัยใหม่เข้ากับกลิ่นอายของความเป็นไทยผ่านท่าเต้นที่โดดเด่น รวมถึงการแสดงจากเคปหนึ่งเออเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่เต็มไปด้วยพลังและความสดใส การแสดงจากศิลปินท้องถิ่นฝีมือระดับโลกในเทศกาลสุดอลังการฮ่องกงภูมิใจนำเสนอ สิบสอง กลุ่มการแสดงท้องถิ่นที่มีทักษะหลากหลาย นับตั้งแต่การเต้นเชียร์ลีดดิ้งกายกรรมไปจนถึงการกระโดดเชือก โดยหลายๆ กลุ่มมีชื่อเสียงในระดับสากลและคว้ารางวัลจากการแข่งขันระดับโลก อาทิ เชสโตรแดนครูผู้ชนะจาก World of Dance Hong Kong สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วย เอส ดี เอ็ม Jazz Ballet Academia และ Hong Kong Rope Skipping Association China ซึ่งเคยคว้ารางวัลจากเวทีการแข่งขันนานาชาติมามากมาย นอกจากนี้สำหรับการแสดงจาก Hong Kong Rope Skipping Association China ที่เข้าร่วมขบวนพาเหรดทุกปี จะมีนักกระโดดเชือกระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และญี่ปุ่นมาร่วมเล่นและเพิ่มสีสันให้กับงานเฉลิมฉลองอันสุดพิเศษนี้ ขบวนพาเหรดจะเริ่มต้นขึ้นที่ Hong Kong Cultural Center Piazza และเคลื่อนผ่านถนนแคนตันถนนไห่ผิง และถนนนาธานก่อนจะไปถึงเชอราตันฮ่องกงโฮเทล ทาวเวอร์โดยจะเริ่มอย่างเป็นทางการในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนไปนั้นในเวลา สิบแปด นาฬิกาจะมีการแสดงจาก สิบแปด กลุ่มศิลปินท้องถิ่นที่จะมาร่วมสร้างบรรยากาศ แบบคาร์นิวัลผ่านการแสดงกายกรรม การแสดงมายากล การเต้นและเล่นดนตรีเพื่อให้ผู้ชมได้ดื่มด่ำกับความสนุกสนานและความรื่นเริงของเทศกาลตรุษจีน สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนของการท่องเที่ยวฮ่องกงได้ที่